สวัสดีครับพี่ๆทุกคน วันนี้นะครับเป็นวันที่ 29 นะครับเมษายนนะครับใกล้จะสิ้นเดือนแล้ว โอเค วันนี้นะครับเรามาดูกันครับว่าคู่เงินนะครับที่เราวางแผนไว้นะครับ มีคู่ไหนที่ราคาปรับตัวขึ้นบ้างนะครับ ตอนนี้นะครับคู่เงินนะครับ พอสิ้นเดือนนี้ครับตลาดจะไม่ค่อยวิ่งนะครับ เราจะเห็นได้เลยว่าเอ้ยช่วงต้นเดือนเนี่ยเราเทรดคู่เงินทำกำไรไปทั้งหมด 3 คู่ 4 คู่เลยนะครับ AU GU UCAD นะครับ โอเค ตอนนี้นะครับราคาเนี่ยได้ปรับตัวขึ้นไปหมดแล้วนะครับ สำหรับ AU เนี่ยไม่มีตอนนี้ไม่มีคู่ไหนที่เราสามารถเข้าได้แล้วนะครับสำหรับคู่เงิน อย่าง UCAD เนี่ยเราก็เห็นว่าเอ้ยมันปรับตัวลงต่อนะครับ มันยังไหลลงต่อเป็น 3,000 จุดแล้วจากเรามาเก็บกำไรตรงนี้ 2,000 จุดนะครับ ราคาปรับตัวลงต่อ GU ราคาเริ่มวิ่ง sideway นะครับ EU EU ก็ดีดขึ้นไปนะครับ เราจะเห็นได้เลยว่าคู่เงินนะครับ ตอนนี้ส่วนใหญ่นะครับ ถ้าสมมติว่าตลาดมัน action ไปแล้วครับ พอสิ้นเดือนตรงนี้คู่เงินเราจะไม่ทำอะไรมากนะครับ วันนี้ครับที่ผมจะมาโฟกัสเหมือนเดิมครับ เราจะมาดูที่ทองคำนะครับ จากเมื่อวานนะครับ ทองคำนะครับได้มีการปรับตัวสูงขึ้นนะครับ ตอนนี้นะครับผมได้ให้แผน buy พี่ๆไปนะครับ แผน buy ตรงเซตตรงนี้นะครับ ที่ผมมองเนี่ย สักครู่หนึ่งนะครับ โอเค ไม้ sell ที่ติดอยู่ผมก็ยังถืออยู่นะครับ ตอนนี้ผมจะดอดาวอยู่ที่ประมาณ สักครู่หนึ่งนะครับ ดอดาวอยู่ที่ประมาณ10 กว่าเปอร์เซ็นต์นะครับ275นะครับบวก475เท่ากับ 3,200 นะครับ ขออนุญาตนะครับคูณ100หาร 3,200ดอดาวอยู่ที่ 18.4% นะครับ ก็ ตอนนี้ครับราคามันปรับตัวสูงขึ้นนะครับ ตรงชุดนี้ตอนนี้นะครับสิ่งที่ทำได้ก็คือผมให้สัญญาณสัญญาณในการ buy พี่ๆไปนะครับ เดี๋ยวเราจะหากระแสเงินสดเก็บกันระหว่างทางนะครับ เพื่อให้มีกระสุนเพิ่มขึ้นนะส่วนไม้ sell ผมก็ยังถืออยู่นะครับ โอเค ตรงชุดนี้ครับกรอบที่ผมให้นะครับหนึ่งเลยทำไมผมให้ชุดนี้ราคานะครับ สร้าง rally base rally ตรงนี้นะครับ rally base rally ตรงชุดนี้ อนุญาตลบก่อนนะครับ ราคาสร้าง rally base rally ชุดนี้นะครับ rally base rally ชุดนี้แล้วถ้าราคาย่อมาในโซนเนี่ยผมนะครับแนะนำพิจารณาให้ buy นะครับเพราะราคาสร้าง pattern มาเนี่ยตรงนี้เราสามารถ buy ทำเก็บกำไรระยะสั้นได้นะครับ ตรงชุดนี้ SL จะอยู่ตรงที่ 1778 นะครับ จะเป็นใต้กรอบ demand ชุดนี้นะครับ ที่ผมให้ SL จะอยู่ตรงนี้นะครับ ถ้ามันทะลุลงไปได้นะครับ มันจะมี pattern ที่สร้างให้เราเทรดคือเป็น drop base drop นะครับ ตอนนี้แผน buy เบื้องต้นนะครับที่ผมจะให้คือแผน buy เบื้องต้นตอนนี้จุดที่เราสามารถเข้าได้คือย่อ buy ชุดนี้ครับ ถ้าสมมติว่าเราเก็บกำไรชุดนี้แล้วครับแล้วมันเป็นไปตามแผนเราสิ่งที่เราจะรอเข้าต่อผมจะรอ sell ข้างบนชุดนี้ครับ นี่ นะครับ เดี๋ยวผมจะกางฟิโบนัชชีในการเข้าเทรดอีกทีหนึ่งนะครับถ้าราคามันเข้าเงื่อนไขเนี่ย เราสามารถ พิจารณาในการเพิ่ม lot size ได้นะครับเพราะว่า SL ตรงนี้เราจะสั้นนะครับ SL เราจะอยู่ที่ประมาณ 1797ผมให้ชุดนี้แล้วกันขออนุญาตดู high ล่าสุดนะครับ ผมมองว่าถ้าราคาจะปรับตัวเป็นขาลงต่อนะครับมีโอกาสที่จะไม่ชนะ high ตรงนี้นะครับ โอเค1797นะครับ SL จะอยู่ที่1797ชุดนี้นะฮะ โอเค สิ่งที่จะเกิดขึ้นนะครับภาพที่ผมคิดไว้นะครับหนึ่งเลยครับราคาขึ้นมานะครับ ตรงชุดนี้ จะสร้างแบบนี้ นะครับปึ๊บ มันจะเป็น3ภูเขาแบบนี้นะครับ ไอจุดภูเขาตรงชุดนี้ครับเดี๋ยวผมจะกางฟิโบนัชชีแบบนี้ครับเพื่อที่ให้เราได้หาจุดเข้าที่เป็นปลายไส้นะครับ นั่นหมายความว่าชุดนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตอธิบายอีกรอบหนึ่งนะครับแผน sell ของเรานะครับคือราคาอยู่ในกรอบ1790นะครับ แผน sell นะครับ1795ชุดนี้ครับ โซนที่ผมจะให้รอ sell นะครับคือชุดนี้ ส่วนแผน buy นะครับจะอยู่ที่กรอบนี้ครับ แผน buy นะครับ1780นะครับถึง1785ซึ่งสัญญาณเนี่ยผมให้พี่ๆไปแล้วนะครับ ตอนนี้นะครับถ้ามันเข้าไปตามแผนเรานะครับก็มีโอกาสไปโดน TP 1789นะครับและ เราจะมารอ sell อีกทีหนึ่งนะครับตรงราคาตรงนี้นะครับ ตรงราคา1790 1ถึง1795นะครับ โอเคครับสำหรับตรงชุดนี้นะครับ สักครู่หนึ่งนะครับ เมื่อวานนะครับ bond yield มันได้ปรับตัวย่อลงไปนะครับ bond yield นะครับสักครู่หนึ่งนะครับ Bond yield นะครับได้ทำการปรับตัวย่อลงไปนะครับที่แนวรับตรงนี้ราคามีโอกาสลงมา rally base rally แนวรับตรงนี้เราปรับตัวขึ้นต่ออาจจะทำให้ทองคำทุบลงนะครับแต่เราก็ต้องรอดูหน้างานอีกทีหนึ่งนะครับโดยส่วนตัวผมก็ยังถือไม้ sell ไว้อยู่นะครับแล้วผมจะรอ เติมอัดหลอดแก้ไม้ตรงชุดตรงนี้นะครับมันจะเป็นภาพ feel เดียวกับภาพชุดนี้ครับที่พี่ๆเห็นนะครับมันมีโอกาสเกิดภาพนี้นะครับและราคาปรับตัวลงมาเนี่ยประมาณ 2,000 จุดเลยนะครับถ้าเราออกไม้ใหญ่ตรงชุดนี้นะครับแล้วเรามี SL ที่ชัดเจนนะครับผมมองว่าตรงชุดนี้ครับเรามีโอกาสเก็บกำไรประมาณเป็นพันจุดครับชุดนี้500ถึง 1,000 จุดมีให้เห็นนะครับตรงชุดนี้ถ้าราคาไม่ชนะ SL ของเรานะครับ โอเค อ่ะ ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวแผนรอ sell เนี่ย 1790 ถึง 1795 เนี่ยเดี๋ยวผมจะพิมพ์ให้ในกลุ่มนะครับ แล้วเดี๋ยวเรามารอ sell กันนะครับ ให้เราเก็บกำไรไม้ buy ชุดนี้ไปก่อนนะครับ โอเคครับสำหรับไลฟ์วิเคราะห์กราฟวันนี้นะครับจบลงแต่เพียงเท่านี้นะครับ แล้วเดี๋ยวเราไปเจอกันในกลุ่มปิดนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ สวัสดีครับ